ไอ้ลูกมันมันยืนชี้หน้าบอกว่าจากก่อนหรือชาวมนุษย์ มึงจะสิ้นสุดในชีวิต ไอ้เรื่องการตอบปัญหานี้อย่ามาคิดไม่ ทุกๆคนที่จะไปที่ในวังไพร มันจะต้องตาย ไอ้ลูกมันมันยืนชี้หน้าบอกว่าจากก่อนหรือชาวมนุษย์ มึงจะสิ้นสุดในชีวิต ไอ้เรื่องการตอบปัญหานี้อย่ามาคิดไม่ ทุกๆคนที่จะไปที่ในวังไพร มันจะต้องตาย นี่ด้วยไม้กระบองมัน เรามีพิษตันจะมากิดข้าที่เพื่ออะไร บอกให้เข้าใจว่ามาละ นี่กูอยากได้เมตตาว่า อยากได้แล้วมือมึงทำเต้าแล้วใจไม่กล้าไปทิ้งกัน ไปตอบตาว่านด้วยปัญหากูบอกว่าปัญญากูไม่มี แต่ผู้ใดเคยรู้กูกล้าหมด ถ้าอย่างนั้น มันจะปรากฏ วีรชนขึ้นที่หน้ากรุงศรี จับกระบองของมารากามาวี นี่สิ่งนี้กูบอกตรงๆว่ากฤษณเนกประสงค์นะมัน ป่ะกฤษณเนกประสงค์เรือใช้ได้เป็ดประกันเลยทำไมไปต้อง มีตอนหน้ากากออกดีไหม ตอนหน้ากากออกพบกันตัวต่อตัวเลยหน้ากากพ่อมึงเหรอ หน้ากากอะไรอ่ะเห็นมึงใส่ยน นูตีนกันนูเรือแต่ปูแต้งเงินเด็กงอไม่โดตังอยู่ <laughs> มีตื้อไม่เตือนนะดีแม่เตือนกับกริดที่ นี่กริดนะเนกมันต้องนะใช่ตุกประเภทนะ จีบบุคคลได้แต่งมาได้ แต่ก็ชิมกี่อย่างก่อนก็ได้ มันใครไปต้องไม่รู้เด็กเลยแต่อีเรื่องกึ่งกลาง กูถอดหน้ากากได้ที่ไหนเปรตมันหน้ากูจริงๆนะเว้ย ฮะ หน้าจริงเบื่อ กูเป็นพวกชาวยักษ์ชาวมารกูไม่ใช่มนุษย์กูมีชื่อว่ายักษ์หัตถการเดินทางมาจากเมืองของมารนั่น ยักษ์กันเลยเออ กูหนังเหนียวนะเว้ย นี่อืมกริดมึงทำอะไรกูไม่ได้ ไม่เชื่อมึงแทงดูดิ ป้า เกินไปเลยเบ้อเกินไปแล้วเอาเอาแทงสิเออเอาสิ กูไม่ต้องออกกำลังกายกูจะมึงแทงก็ยันในบึ้มก็ได้ต้อง ต้องแลที่ มันหนังเหนียวนะพวกนี้นะพี่ทองไม่เหนียวกันเหนียวอย่าว่าแต่นั่งเหนียวดังเหนียวกับกูแทงมาแล้วคิดเนียน ให้ดังเหนียวบ่ต้องแต้งกับกริดช้อนก็ขูดได้ นี่มันท้าทายเราถึงขนาดนอนให้เราใช้อาวุธเหรอไม่ คือคือ เพื่อดอง <laughs> ถึงไม่ตายกว่าป้าเจ็ดวันตาย ปัตยาเกิดเร็วนี่มันติดดื้ออยู่แล้ว กูจะบอกให้พวกเองรู้ไอ้มนุษย์หน้าโง่ทั้งหลายแต่มึงไม่อยากตายก็กลับไปอย่าคิดไปตอบปัญหา นี่ยักษ์นะเราพูดกันโดยเหตุผลของชาวมนุษย์ ไม่ยักษ์อยากจะได้องค์พระธิดาแล้วทำไมไม่ตอบปัญหากูไม่รู้นะดิ กูไม่รู้ว่าแม่ที่ยิ่งใหญ่มันมีเท่าไรกูไม่สนใจเรื่องแม่ใหญ่ไม่ใหญ่หรอกกูถือว่ากูใหญ่กว่าแม่ อ๋อร้อยเว้ยใหญ่ว่าแม่เลยเว้ยแต่แม่ที่เกิดมึงมาละ แม่ไม่ใหญ่ว่ามึงกูไม่สนใจ กูถือว่าเป็นเรื่องความสุขระหว่างพ่อกับแม่นี่คือผลพลอยได้เออโตก็เหมือนกันเนี่ย อยากไม่ได้คิดถึงพระคุณแต่เดี๋ยวมึงกินนมแม่มึงนะเดี๋ยวกูต้องกินนมแม่เพราะแม่ไม่มีให้ใครกินก็ต้องให้กูกินอ่ะเออโตโต้ยนะมึงนะ แต่ว่าอยากนี่แต่เล่นพวกแดงกับกูกูชอบแม่เนี่ยเลยนี่ แต่ว่ารู้กันนะว่ากูไม่น่าเลยเออเชื่อคิดกูแต่งลูกจิ้งแต่งตุงยักไม่กินเลย เพราะฉะนั้นมึงชื่ออะไรเนี่ยชื่อสายชนสายชน เขียนใบมรณบัตรเอาเองนะ ไอตัวที่เข้ามาแทงกูเมื่อกี้ชื่ออะไรทองเดี๋ยวกูไม่แทงกูจริงตีเลยกูไม่แทงกูจริงเลยกูแทงกูจริงอย่าว่าแต่มึงแกล้งว่ามึงกูแทงตังไว้แล้วเคยป้อเลยถูกต้องเรื่องเลย แทงตังไว้เลยเปรี้ยเดียวเลย <laughs> ถูกเลย ถูกพอถูกจับเลยแต่กูต้องเจ้ามือไปกันเลย เจ้ามือต้องจ่ายปันเนอ คนแทงนะก็จ่ายปันเนอ เช่ามือนะต้องจ่ายสามพันให้พวกเราก็ตัดสินใจกันไม่มีสักพันอยู่เลยในตารางสามเดือนสามเดือนนายปล่อย <laughs> รู้เรียกรู้ เพื่อเดมโรมันติดกันเลย <laughs> เริ่มเดือนเริ่มเดือนนายปล่อยปล่อยแล้วเราก็ตั้งตนให้ต่อจากนั้นเราไม่เล่นแล้วพอ คนนะเขาก็ยอดเลิกจากเล่นพอเรามาเล่นรัมมีเสวงเสวงพอดีคราวนี้พบกับจ่าชอบเหมือนเดิม ถูกจับเมื่อยก็เช่นไปนอนที่บ้านโรงพักยังจะพูดมากอยู่อีก อยากจะเอาเรื่องเอาราวแล้วนี่จะสู้หรือไม่สู้หรือจะหนีเนี่ย มันกลับไปเถอะไอ้สายชนเลย นี่ยักษ์ฉันขอร้องนะยักษ์นะฉันจะไปตอบปัญหา มึงจะมาพูดทำไมนี่ก็กูไม่ต้องการฟัง แต่ขึ้นก้าววังแน่นอนชีวิตต้องพลิกเสียหาย มันไม่มีเวลาจะพูดดีเพราะนิสัยนี้เป็นมารายแล้วก็ตะลุยลายสายชน แล้วมันไม่ฟังเหตุผลใคร ว่ายังไง แล้วอยากกลับไม่ข้าเห็นหน้าอีก เอ๊ะอย่างนี้มันเกินไปดิ น้องน้องได้ยนกับไม่ได้กลัวได้อีกนี่ พี่ทองข้าไปก่อนนี่กับข้าวเร็วกับสู้ไม่ได้กับน้องลงเล่แล้ว ข้าแต่คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้ให้ความรู้เข้ามา ขอให้ธรรมะชนะพวกอธรรม ขออนุญาตนะมันถ้ามันไม่หลีกทางก็ยังไม่เกรงใจนะ เออไม่ต้องเกรงใจ มึงจะกินไม้กระบองก็เข้ามาเออ ให้เล่นมาเลย เห็นว่าแตงไม่กินโอ้เดี๋ยวจะกูแตงงั้นนะไปตอกกันนะไปอองกินเลยกินนี่ สายชนก็ไม่มีอะไร หลับหูหลับตาเข้าไปก็คิดถึงแต่ธรรมะการต่อสู้ก็ได้เกิดไอ้สายชนเฮ้ย ผมเองโอ้นั่นเลย เอ๊ะหมัดมันหนักเหลือเกินพี่แก้ว ยอมแพ้ครับไม่ยอม ให้เล่นลงมาเลยให้เล่นมาเลย สายชน คิดถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คิดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย กำปั้นหนึ่งของสายชนก็ได้พุ่งตรงเข้าไปใบหน้าของมันนี่มึง โอ้ยเออ แม่มลั่นแล้วลั่นแล้วลั่นแล้วโอ้ย เออเออ เอาลูกมาละ ตอนนี้ถูกจกหน้าลำกับปืน โอ้ย ล่าสุดก้มคืนด้วยผิดมัดมนุษย์ กูมาปรับจุดเสียหาย เออมึงเก่งด้วยอะไรอะฮะ ข้าเก่งด้วยธรรมะมาดิ มนุษย์เขามีสิ่งที่เป็นมหัศจรรย์คือธรรมะเป็นสิ่งสูงสุดกูไม่ต้องใช้อาวุธ ข้ามันจะดีไหม พอได้นะต้องนะพอเผื่อนจังหมึกไม่แล่เลยนะ ไม่ใจอ่อนได้เอง ยังเครียดดิเรื่องตอนนี้เราบักลุงลูกศิษย์เราก็พอ ใครลูกศิษย์ใครไปดอง <laughs> ลูก เฮ้ยยัยดีเนี่ย กูนั่นเกลแต่บ้านก็เมื่อนั้นเคยเจอมอเตอร์ไซค์มักกี้ยืมมันกูยืมไปมันกูยืมมอเตอร์ไซค์กูไปเวียนครูนี่กูเกรงนี่ครูใหญ่มาไม่ในมอเตอร์ไซค์กูเก้เป็นแต่แต่แกนึงนี่ดังกรึ๊ดบิดขวาปักกับควันดังนั้นเลยนี่ <laughs> แต่ว่าเฮ้ยรถรุ่นไปก่อนเลยไม่กล้าไปก่อนกูเลยเฮ้ยเต้ยนี่กูบิดคิดว่ากูไงออกมาตบรามตีครับกู นี่เอาเรื่องมันกับกู มึงจะเอายังไงกูไม่สนใจหรอกจะทำไงดีพี่ทอง แม่ม ชักหน้าไปบอกผมไอ้จัดเร็ว ถ้าฆ่าให้ตายก็เป็นการบำเพ็ญตบาปมึงอย่านะอย่าไร ไอ้มารเปรตมึงทุเรศมามนุษย์มึงเลวที่สุดแล้วกูจะต้องสักหน้าไอ้ไอ้ไร คนอื่นมึงรู้ได้แต่ขึ้นชื่อสายชนมึงอย่าสู้อีกนะเขียนเสร็จแล้วก็ต้อง ลงชื่อในทองไว้ในรูดื้ออยากอายไอ้เปรตเออเออกูกูจะกลับมากูจะกลับมาล้างแค้นไว้ ล้างแค้นแล้วปล่อยมันหนีไปทำไมอ่ะ ปล่อยมันหนีไปทำไม พอนักอันนี้อยากนี่ว่าเดี๋ยวใจมันไปบอกพอมบอกแม่นี่เรามาสร้างอันตรายให้กับพระมหานครเขาเนี่ยรู้ไหม หืม พระมหานครพอประสานน่ะเดี๋ยวพวกมันก็ยกขโยงกันมาเราควรจะจับมารนี้นำมารนี้ไปกราบทูลถวายต่อองค์ราชา กูหาแล้วให้ต้องก้าไปยุ่งกันได้พ้นแล้ว ไอ้ตั้มเต้าตุกเรื่องใจเรื่องมันกัน ได้เรื่องมันนี่เร็ว ทำเพื่อกับน้องได้จดตามนะสิ ตามไปถึงเมืองยักษ์โอ้ยบอดีนะมึง เหมือนพึ่งอะไรตัวเดียวสู้ได้ถึงรังมันหลายโตนั้น